ค่ะสวัสดีค่ะ แอบแอบแอบนะคะ
มีแต่ครอบครัวเดียว
ขอแอบนะคะ ขอแอบถ่ายนะคะ มาบ้านมาค่ะบ้านใครเอ่ยดูนะคะ บ้านใครเอ่ยคะ
แอบแอบ
มาบุกห้องยูทูบเบอร์นะคะ มาบุกห้องหนุ่มนะคะ ขอป้าทักทายหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใครเอ่ยใครเอ่ยจำได้ปะเนาะ
สบายดี อืม
เพจ
เพจอนาโน
อานาโนนะคะตำหุ่งตำหุ่ง
อืมมาเด้อกินตำบักหุ่ง
พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินตำหุ่งฝีมืออีหลีพี่น้องมื้อนี้ฝีมืออีหลีนะคะ เดี๋ยวมาดามWan
อืม
จะมาเฮ็ดยูทูบนำเพิ่นนะพี่น้อง เห็นเพิ่นดังหลาย
มามา
เห็นเพิ่นดังหลายขอสมัครเป็นลูกน้องเพิ่นก่อน
บ้า
ฝีมือนะคะ อันนี้คุณแม่นาโนนะคะคุณแม่นาโนนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
อัน
ภาคออกกองเยอะ
นี้ลูกสาวนะคะ ลูกสาวนะคะ มื้อนี้ดังงานนี่แหละแม่สิดังงานนี่แหละ บุกฮอดห้องไง ยูทูบเบอร์บนห้องครัวนะคะเขาเมาพี่น้องเอ้ยเขาเมามาจากประเทศลาวพี่น้อง
ครอบครัวจ้ะ เสีย
เขาเมาก็กันเนี่ยชิมมันกัน
ลาย ตั้งแต่อาทิตย์กว่าคนละมันถึงได้เสีย เอามา
มะกอกใช่มะกอก
มากอกมากอกมากอก
เสียดายเนาะ
เสียดาย
เนาะ
บ่ได้มาเบิ่งออกเอาออกเบิ่งติเฮ็ดจั่งใด
ไปจ่ายตลาดเองติ
บ่ เพิ่นสิเป็นมา
หืม
ไปจ่ายตลาดเอง
เลย
ใช่ ไปซื้อวันเมื่ออันนี้ไปซื้อนานแล้วให้ไปซื้อ
ตำหุ่งอันให้เพิ่นเบิ่งให้แฟนคลับเบิ่งจักเที่ยบ่
อุ๊ย
ตลอด
ดีโอ้เอากล้องไว้จั่งใดกล้องไว้สิติ
ตลอดแม่ มักตำบัก
เอากล้องตั้งไว้ติเฮ็ดจั่งใด
นี่ถึงว่า น้องมักตำบักหุ่ง
กล้อง เอามีโต๊ะ
โอ้มันคือชัดดีแท้แม่ป้าก็เบิ่งตลอด
ก็โทรศัพท์ถ่าย
บ่ เอาโทรศัพท์ตั้งมีขากล้องแม่นบ่
แม่นแม่นขา
นั่น
อ๋อ
ตั้งกล้อง
บ่แม่นแบบแม่แม่ทั้งถือทั้งแอ่น
โอเคโอเคโอเค นั่นล่ะจังถืออันโอเค
แม่นเพิ่นสิมีขากล้องเดี๋ยวเอามาให้อัน
โอ้ติ
นั้นเพิ่นรอเบิ่งโลด
เดี๋ยวสิเฮ็ดตามสิเฮ็ดตามพี่น้องติดตามข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็เป็นคนสารคามเด้อพี่น้อง มื้อนี้บุกบ้านบุกบ้านน่ะพี่น้องเอ้ยบุกฮอดประเทศนอร์เวย์นะคะบอกไว้ก่อน ยูทูบเบอร์อยู่ประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้องมึงโคกันน้อย
ตู้นี่บ่กินไฟติพี่
เออบ่กิน
แต่เก่าก็ว่ามัน
ใส่ซิมปลาแดกน้ำปลาแดกนวดโอ้ปลาแดกบ้านเฮานี่ติ
อันอยู่บ้านเราอาจจะกินแต่ว่าอยู่นี่
อืมมีหลายอัน
เออแบบถ้าบ้านเราเขา
มันหนาว
ใช้ปลาแดกได้ยี่ห้อได้แซ่บน้อง
ว่าตู้แช่นี่กินไฟตู้นมแช่
อันนี้ก็แซ่บเอาป่นกัน
ใช่
แม่น
ลิงถือ
อันนี้ของผู้ใดนี่
ลิงถือของคนลาวอ่ะที่อาศัยอยู่
โอ้ปลาแดกคนลาว
ที่อาศัยอยู่อเมริกา
ติ ปลาแดกพี่น้องก็สิโฆษณาให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องประเทศลาวนะคะ
ของคนลาวแต่ว่าเฮ็ดสติกเกอร์
นี่ไปมีเบิ่งเบิ่งมีนี่ปลาแดกเฮาวางหันมีของเต๋าสารคามนะคะ
เออ เอออินเตอร์นางฟ้าอินเตอร์เอาใส่เลยลูกประมาณ
ปลาแดกเต๋าอินเตอร์สารคามนะคะ ที่อันสาสีดำนี่ใช้ตำหุ่งบ่ลูก
เอาปนกัน
เอาปนกันมือ
ที่แม่นึกว่ามัน อันนี้พ่อยังใหม่เด้อพี่น้องปลาแดกพ่อยังใหม่เด้ออุดหนุนสารคามค่ะค่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องนะ
ใส่มิกใส่มิก
อันนี้พี่น้องก็ยี่ห้อของเพิ่นเองพี่น้องนาโนนะคะ เป็นยี่ห้ออีหยังนี่อานาโน
พิคอนยานาโน
อานาโนพี่น้องขอโฆษณาให้เพิ่นกันพี่น้อง <laughs> ยูทูบเบอร์คนใหม่นะคะ คนใหม่นะคะ แซ่บแซ่บพี่น้องกินกับลาบกับก้อยไม่เฮ็ดลาบก้อยบ่แซ่บก็แซ่บเองพี่น้องเอ้ย
บ่ใช่ไม่ใช่
นี่มักเล่นนี่ปาดมักเล่นใจ
เออ
ว่าไปแต่อันนั้น
เบิ่งเบิ่งโ
เบิ่ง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 
แซ่บบ่
โคกโคกโคกไว้ตาหักเนาะ แต่ให้ป้าชิมมึงนะลูกชิมด้วยมือก่อนเนี่ย
อันนี้จะออก
เอาใส่ถ้วยหน่อยเอา
นิดหนึ่ง
มันแซ่บจำได้สินี่
ถ้าอยู่ต่างประเทศเขาชอบกินแบบนี้
แซ่บแซ่บดูมันหอม นี่ชิมมึงเอาไปทางไหนลูกสาวก็อย่าอายข่อย
เรียน
ไม่อย่าอายเอาบ่คือข่อย
จักผู้ใดอาย
อันนี้จะมีปูนะบอก
เอออันนี้น้ำปูสีดำ
มีน้ำปูนะ
อันนี้เอาใส่เบิดลูกนี่เหรอใส่เบิด เอาน้ำนี่ใส่เอาเอาคนๆเอา แซ่บพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นข่อยสิลงมื้อนี้ล่ะพี่น้องข่อยเฮ็ดยูทูบเบอร์มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามข่อยเด้อข่อยบุกฮอดบ้านครัวคนนี้นี่ครัวแซ่บเด้อพี่น้อง
บุกมาบ้านครอบครัว
พูดล่ะ เออพูดล่ะคนใช้ทุกยี่ห้อนะคะโฆษณาให้เบิด
โอ้หมักเล่น
มากันก่อนดิโอ้
หมักเล่น
เทศ
อ่า
โอ้รุ่นที่รุ่นบอกว่าหมากอีหยังก่อนที่ว่าเขาสูงกันกับไอ้สมใจนะ
หมักเล่น
หมากนั่นติหมากนั่นติอยู่ข้างนอกติ
เออ
ไอ้ใจว่าคือว่ามากินเนี่ยน่ะนะ
เออนั่นแหละ
ต้มใส่หยังรุ่นเฮ็ดกับเขาใส่หยัง
มาอีหยัง
เอาที่เฮาเว้ากันว่าหมากกันอีหยังที่สมใจว่า เอามาเฮ็ดกินเนี่ยเฮาโสกันอยู่ป้ายแอปเปิลไหม
เนี่ยเอามาหุ้มใส่เลยนี่
เออ หนูก็จำ
ไอ้รุ่นคือผานตอนหุ่งงามแต่ว่า อีหลีดิผานตอนหุ่งงามอีหลีมีดคมบ่
จ้ะ
มีดก็คมอยู่แต่ก็
ผานหุ่งงามงามบ่ฝีมืออีหลี
ใส่เลยนะมังหุง
ใช่ใช่เลย พี่น้องมันไล่แตกแล้วเห็นจะหลุด สนใจเป็นมักฝีมือตัวทำจับให้พี่น้อง
ขันมากให้มากมันพี่วัน
บ่ใช่ปูบ่
มันบ่มี
ดิโอ้แค่ป่ามีดีกว่าปู
เอาโอ้ปูใส่แห้งคัก
ดีแต่มักบ่มักแล้วแม่ไปสินะฮะปูแต่ว่าปูดิบนะปูมันป้าซื้อมาน้ำเพิ่นนั่นป้าซื้อ20โลพุ่นล่ะแต่ว่า
โอ้ไอ้นุชปีแล้วไอ้นุชไปเก็บมาให้
แต่ว่าป้ามันเหลือบาง3โลล่ะเด้อกินมือละหัวบ่ใส่เทื่อ3ตัวที่ป้าใส่เป็นถ้วยดิ
โอ้
ป้าเป็นคนหลบโลโก้นะ
เป็นอีสานคักๆได้หัน
ป้าเป็นคนโหลโลโก้แบบว่าใส่สิเต็มอยู่ใส่มากินเอ้ยหนูมาแตกประมาณเอา
มันน่ามาให้กินน้ำหนู
เอามากินเอ้ยจะมาออกคลิปนั่นดูเอามานี่ถามรุ่นมึงไปหยังป้ากินแบบสกมกดิป้าบ่ได้กินแบบร่อยดิ
โอ้ก็กินแบบเดียวกันนั่นแหละ
ป้าบ่ได้กินแบบแซ่บๆดิ
โอ้ลืม
แล้วแต่ตัว
ลืมน้ำมันอัน
เนื้อมะขามเอา
โอ้ยมันใช่น้ำมะขามมันกินไม่น้ำไรเนาะ พี่น้องพี่น้องขอข้าจะเว้าหลายคนลืมใส่น้ำมะขาม อันนี้มันหยังเนี่ยใส่บ่นี่
อันนี้ใส่แล้วน้ำตาลปี๊บ
เออ ทำไมใส่อีปูเนี่ยโอ้ยบ่ดีอีรุ่น
ถ้าใส่
ว่าหัน
โอ้ลืมบ่ใส่เจ้าเพราะว่าใส่ปลาเด็กหลายลืมน้ำปลา
ก็ชิมก่อนล่ะล่ะ
เออ มาแต่มาหั่นกับคกตำหุ่งกันกินตำหุ่งกับปลาหมึกเนี่ยรุ่นหาซื้อปลาหมึกหน่อยมานี่
อืม
ปรากฏว่า เป็น
ซิมเบิ้งมัน
เนี่ย
บึโอ้ต้องเอาอีกอย่างใส่อีกนี่
ให้ป้าซิมเนี่ย ซิมเลย
ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
แซ่บด้วยถมด้วยเอาไปแดกที่เดี๋ยวป้ามักไปแดก
อืม เอานัวๆปลาแดกหรือปลามากหน่อย เอาที่เหมือนไอ้มาก
แซ่บด้วย
ส้มเนาะ
จัดกันเลย
นัว ปลาแดกจุ๊บ
แซ่บอยู่หอม
อินเตอร์แล้วลูกอินเตอร์
ก็ยัง ไอ้ใจตำหันก็แซ่บแม่ติดใจไอ้คือกันสมใจตำหันนะ
เราที่แบบออกอันกรุงเทพได้แต่ว่าแซ่บเราตำ
อืม
หุ่ง
ทีเดียวบ่เคยตำกินนะเดี๋ยวว่าแต่กินน้ำเพิ่นบ่ปวดบ่แซ่บ
เราเพี้ยนได้กินแซ่บอยู่ได้ที่ใจน่ะเราหักบ่ค่อยเฮ็ด
ต้องคันติ แต่มันมีของหวาน
เรามากเฮ็ดของหวาน
แซ่บเลยขวดๆเลยลูก พี่น้องเอ้ยติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อคลิปใหม่นะคะ มาบุกถึงครัวนี่ อานาโนนะคะเพื่อได้จักพันไหลน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ของบ่เคยได้เสียเฮ็ดปีกว่าหรอก มีแต่คนติดหัวแต่คนติดตามละ195แล้วนะคะขอบคุณหลายเด้อที่ติดตามมาดามก็ได้
เอาซิมอีกบัดนึง
ซิมอยู่บัดนึง
ซีมซีมซีมบ่พอเราใส่อีกทีละจังออกกัน
แซ่บแล้วแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมนั่นน่ะ
เอาอย่างใส่อีก
แซ่บแซ่บพอแล้ว แซ่บแล้ว
อืม
แซ่บไปเยอะ
อืมว่าสิตื้มกับตื้ม
ชอบเลยเนาะ
แซ่บแล้ว
เด้ คันสิตื้มกับตื้ม
แซ่บไปดีพวกพี่น้องปลาหมึกเพิ่นเฮ็ดงามๆพี่น้อง เพิ่นเป็นคนเฮ็ดหยังงามๆเฮียนเพิ่น บ่สกมกคือข่อยเด้
ว่าไป
เฮ็ดเป็นตัวดิข่อย
พักพัก
เนี่ยผักคืองามแต่พี่ แล้วพี่ยังก่อนเอ้พี่นุ่นเราไปซื้อมาใส่เนี่ยแม่บ่เคยซื้อแบบผักกรอบๆ
ไป เอาแม่ซื้อมาวัดแมวขึ้นไปแม่ซื้อไปหั่นไม่ยัง
กรอบ
อัน
เนี่ยผักจังสีนี่
พักนี่ก็ พักนี่เขาเอิ้น
อันนี้ไอ้สักซื้อมา
เขามากินแบบจังสี่แบบ
อ๋อมีมักแต่อยู่ร้านก็อยู่ข้างในเนี่ยไม่ไปเก็บนะเต็มอยู่
มันเป็นผักปอดแบบนี้กรอบ
เต็มอยู่ร้านนั่นมีทุกร้านล่ะ
มันเน่าแล้วมันต้องเอามาใส่ออก
ร้านแขกที่มีทุกร้านพักจังซี่ พี่น้องพักนะพี่น้องพัก
ว่า กรอบที่ห่อปลาทูกับตรงจังสี่
กินกับยำห่ออุ้ยห่อเมียงจักมื้อเนาะ
มื้ออื่นมื้ออื่น
อุ้ยปลาทูก็มีเนาะ
มื้ออื่น
อุ้ยห่อเมียงห่อเมียง หมักทั่วเฮาหมักทั่วก็มีอยู่
ก็ต้องผักจังซั่น
พี่น้องเอ้ยลูกสาวหาไม่ได้มากินกูล่ะพี่น้อง
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ใส่เลย
อืม
นะมีเอาไปเนาะ
เอาอันเอาซ่อมใหญ่ๆใส่แล้วลูกซ่อมตัก
ลวกปลาหมึกปลาหมึกแล้วไปรุ่น
แล้วหมดแล้วเอาไปเลยกินเลย
ไปลูก อันลูกสาวมาเยี่ยมหาได้พี่น้องเด้อมาจากประเทศไทยมาหาอยู่ประเทศนอร์เวย์เอ้ามีผมมีคือม่วงคือสีใดหันมากันน่ะคือเป็น
อืม เออเหลือ
สีน้ำเงินน่ะมึงที่สีน้ำเงินหัวเป็ดจังนี่
ไปไป
เออ ไปติ
ไปเลย
แม่เปิด
เอารุ่นเป็นบ่ ไอ้รุ่นบ่ได้เป็นบ่ได้ ของสีบ่
หนูบ่เคยย้อมผมไง
ดื่มด้วยกันไหมคะ ดื่มด้วยกันไหมคะขอบคุณน้องรุ่นนะคะขอบคุณน้องรุ่นนะพี่น้อง คุณแม่อานาโน่นะคะคุณแม่ยูทูบเบอร์เด้อพี่น้อง
มันเน่า
มันเน่า ล้างๆ กินให้เบิดแล้ว
ขมหรือบ่
มันขมค่อยแซ่บ มันผักนี่มันขมอยู่แล้วลูก
มักอันขมบ่
จ้ะ มันเป็นขมไหม มันเป็นธรรมชาติของมัน ถ้าบ่ขมของปลอมไหม
แม่น แม่มันจึงขม
โอเคนะคะ 9 นาทีแล้ว เอา ตกลงเพิ่นใส่จักนาทีลูก เฮ็ดจักนาทีค่อยได้
9 นาทีแล้วได้
โอเค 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 บาย
ไปแล้วเด้อพี่น้อง พบกันในคลิปใหม่คลิปหน้า
จ้ะ ฝากให้ป้าเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าด้วยเด้อ
จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ หลานชาย สวัสดีค่ะ